สารคดีที่นี่ราชบุรีวันนี้เสนอตอนถ้ำจอมพล ถ้ำจอมพลตั้งอยู่ที่ตำบลจอมบึงจังหวัดราชบุรี อยู่ห่างจากถ้ำเขาบินไป 11 กิโลเมตร ในบริเวณสวนลุกชาติ ทางเข้าถ้ำจอมพลอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง มีฝูงลิงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เดิมมีชื่อว่าถ้ำมุจริน ถ้ำนี้อยู่ในเขาชื่อเขากลางเมือง มีความสูง 191 เมตร เมื่อปีพุทธศักราช 2483 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถได้เสด็จมาประพาสถ้ำนี้ ทรงพอพระทัยความงามของหินงอกหินย้อย โดยเฉพาะหินย้อยผาวิจิตรที่เหมือนริ้วไหมอินทนูบนบ่าของจอมพล จึงทรงพระราชทานนามถ้ำใหม่ว่าถ้ำจอมพล นอกจากหินงอกหินย้อยที่สวยงามแล้ว แต่ละสถานที่ยังมีป้ายบอกชื่อไว้อย่างชัดเจน เช่นสร้อยระยะ ผาวิจิตร แซ่จามรี บรมอาจ ธาตุเนรมิต มัสยาสถิต ประสิทธิเทวา และเกศาสยาม ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ซึ่งมีงานฉลองประจำปีทุกปีในหน้าแล้ง เปิดให้เข้าชมทุกวัน ตั้งแต่เวลา 9:30 น.จนถึงเวลา 16:30 น.อัตราค่าเข้าชมสำหรับผู้ใหญ่ท่านละ 10 บาท เด็กท่านละ 5 บาทค่ะ